สวัสดีผมแม่พี่น้อยขอบาจบเเลยเนยวันนี้พาไอ้แบงค์ขอาป้าไงยถ้าก็มาหัยู่นี้มาทำการซองกันขอยู่อ่ากินก็เอาพี่น้อย น,นกของคุณฮนะแล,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 ล้วคนอะไรก็ติดตามมาได้เพราะไม่ไปไหน เแ้งไปนี่เด้งย่างบกคไปไม่ผ่านปในให้ต่าเนี่

เลยมันตกผดกแท้มากเลยมันกกวันผึนยังลายแต่ว่าหอยตีนกุบ่มีหอยตีนตับฟาานนมากตกาลาย ยานเพื่นไปเหตุทางให้แบงอยองมาถ้ายแบงมาแล้วแมงหยิบปีนอย่างเพื่อนนี่ซิมวัวกันซิมโคมรหนับพลารอด មកกอดขุนแย่ขุนแย่นั้นจะลองเบ่อมาเดื่อเต็มเลยยังบ่สุกอือสุกได้까นะให้ฮอกซะมากินน้อมันสุกกะนุ่มบ่สุกเนี่ย hồi tin nó phá tên này đây hấp bầy rồi nhầm này nó bay mà sao hết thế luôn này nhầm mà súc Mình được phá luôn Độc thể này

ไปไปไปทางใดวะ

ได้คนนรับคุณไหนบิดถือจะได้ป่ะตุ๊บผู้ฝันใหญ่ตุ๊บแม่สองตัวอย,อย่างมาจัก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  เหนมันบินลงไปตรงนี้น้ดเอาไกตไปลบอเห็นบาดบอไก่หมาเจือตุไปตลอด อคงเซฟของเซบเนี่ยนี่นะแหละคงเซบขคงมัก,กเก็บยยได้คงกินแล้วมได้ไก๊เก็บพักไม่ก่อนพียงอาบุงแม่หยดอุปวบนงามๆเลยอ่า ิตุยแท้ยอด,ยดมันนะประมาณเออยอดมันบ่เสียดายป่ายมันขึ้นไปแล้วคนยอดมันบอ่อ๋อเด็กการเด็กการเด็กพักนิดหนึ่ง អូស <Adult encore> ាយອດមិនធាមតែពងអោកទៀតវាសុំយប់ង um ង <hurting>, ាមណាស់ <invention>.

Да? не,

โดดลงบนกอนนี่ปึ๊บพุ่ลองพุ่นเล่นมาพ,าพาาาุ่นขาพุนขาเลยกิยนติดน้ำหนึ่งงยขึ้นน,าน้ำไม่นดนเ่ยไล่มันบดทันเลยไปวด อุ้ยโอ้คไม่เป็นไรแล้วคุณใโพธส้มซื่อเป็นตะแลนได้哦มีมาเรียนได้คิดนะ tutup oh uh. dia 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 dia, boh, dia, boh, uh. dia boh, sup lebo bang yang Mandi lah ini, masuk ke

ได้นกสองตัวกินกินแสบๆเลยเหรอนนนเนื้อหรอได้กูดสองตักุดปักุด,กดแสบเลยนะไอ้แบงก์นี่ ก็นีโดดทุ่งนี่นี่ข้นหมอทุ่ตงตัเลี่ยงนี่นนอื้ออ মোৰো তেনে তাকৈ পকোঁ

mày ngủt nào để tìm lẽ vậy nè ạ ê đi đi ơi đi cho đi ừm, đi kỳ. Cái này nó sáng. Tai <laughs> tai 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 hòn hòn hòn.

mở súc thưa anh mưa máu giờ súc bỏ dành cho kiao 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 bật vô này, bóng bóng nè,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  nè, bóng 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 đó là rồi rình nhang này Ồ. À nó đang trông ở đây. Đừng lại đấy.

像皮匠啊，快听 <Yes. S 1>，听不？了，冤呢？Mm hmm. bom rang cũng nha nhà mạ nè củ, nó, xin nha डिपकून आम